ยายผมเป็นคนเวียดนามครับยายผมเนี่ยเลี้ยงชีพด้วยการทำแผ่นเมี่ยงญวนอายุของการทำแผ่นเนี่ยก็ประมาณ 8-90 ปีละ เราอยู่บนพื้นฐานของการผลิตวัตถุดิบตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราทำตั้งแต่ทำแผ่นเมี่ยงมาเลยแทบจะไม่มีใครทำอะครับวัตถุดิบเราผลิตจากต้นน้ำมาเลย รสชาติอาหารที่ครอบครัวทำเนี่ยเราชอบเราคิดว่าถ้าทำนำเสนอลูกค้าแล้วเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปได้ เมนูแรกก็คือแหนมเนืองหรือแหนมเหนืองแหนมเหนืองเป็นชื่อเก่าแก่มากนะครับแผ่นของเราทำเองเนี่ยเราจุ่มน้ำแป๊บเดียวพอครับ เป็น original ของร้านเราเนี่ยครับ อันนี้ปอเปี๊ยะสด นี่เราห่อด้วย แผ่น แบบนี้ เมนูอาหารที่ร้านเรามันมีหลากหลายมากครับอยากจะให้ลองทานดู มาอุบลหนึ่งครั้งก็ต้องมาร้านอินโดจีนนะครับ แต่ก่อนยังไม่มีร้านอาหารยายก็ทำมาหากินโดยทำแผ่นเมี่ยงเนี่ยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคุณแม่ก็เป็นช่างตัดเสื้อก็ไปเปิดร้านตัดเสื้ออยู่ในลาวเสร็จแล้วกลับมาอยู่บ้านละเพราะว่าลาวแตกตอนนั้นผมอยู่สักป.5 ไม่มีอะไรทำเราเคย ทานอาหารที่ป้าที่ยายที่แม่ทำให้ทานเรามีความรู้สึกว่ามันอร่อยอ่ะเป็นอาหารเวียดนามที่เราคิดว่าเป็นสูตรของครอบครัวของเราเองใช่ไหมครับเผื่อผมโตขึ้นมาคิดว่าเราอยากมีร้านอาหาร เริ่มจากดั้งเดิมคือเตาฟืนตอนหลังฟืนหายากสต็อกฟืนก็ทำลำบากควันไปฝุ่นไปบ้านใกล้เคียงคุณพ่อก็ปรับเป็นเตาแก๊สแต่ยังอ้างอิงแบบเดิมคือมันต้องระอุ ใช้ดินใช้อิฐช่วย ขั้นตอนนี้เอามาให้ดูที่ละเลงครับละเลงเนี่ยโดยใช้เอามาจากลูกน้ำเต้าแห้งแล้วก็ละเลงเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อนะครับแต่ให้ต้องให้บางแค่ก็ใช้ผ้าคอตติสเนี่ยครับให้ติดผ้าแล้วก็หมุนไฟก็ต้องพอดีไอ้น้ำก็ต้องอย่าให้แรงเกินไปอย่าให้เบาเกินไป พอแคะเสร็จนะครับก็ปูใส่กระด้งนี่ครับ ครับทีนี้ก็รอเอาไปตาก
ตรงนี้ก็คือเป็นกรรมวิธีแบบดั้งเดิม
ดั้งเดิมครับฝาหม้อนี่เห็นไหมครับเก่าแก่มากแล้วตอนนี้หาคนทำยังไม่ได้ วัตถุดิบเราผลิตเนี่ยจากต้นน้ำมาเลย ผมต้องไปตามซื้อข้าวพันธุ์นี้จากหลายที่จนตอนหลังมาเขาบอกเขาไม่มีใครปลูกแล้ว ก็เลยต้องรักษาวิธีทำยังไงให้ข้าวซึ่งเป็นข้าวเจ้าเนี่ยแล้วก็เอามาทำแผ่นเนี่ยมันเหนียวทอดแล้วกรอบเป็นเทคนิคของครอบครัวเราเลย เราก็เลยคิดว่าถ้าลองปลูกดูมันก็จะทำให้มีความมั่นคงในด้าน การผลิต ตอนเรียนจบมาแล้วผมไม่ไปทำงานไหนเลยนะ ใครให้บอกเชิญไปไหนไม่ไปทำอาหารเลยทำร้านอาหารเลย สิ่งที่อยากทำตอนนี้คือเปิดคอร์สสอนทำอาหารเวียดนาม ให้ลูกค้าทำได้ด้วยเองในบ้าน อยากจะถ่ายทอดให้กับลูกค้าที่มาอุดหนุนเราเนี่ยครับ ก็บางคนเขาถามว่าอายุขนาดนี้แล้วไม่เกษียณเหรอ โอ้ยคงไม่เกษียณง่ายๆหรอกเพราะว่าถ้าเกษียณเราคงเหี่ยวเฉาไปเนาะนี่เราทำงานด้วยความสุขนะพอลูกค้าบอกว่าโอ้อร่อยบางท่านนี่แบบ ให้กำลังใจเราดีมากเลยทำให้เราปลื้มใจแล้วเรา อยากทำไปนานๆเลยแต่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ยังต้องทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย